ครับ
ลุ้นกันต่อนะครับนี่เป็นคู่ที่2ในการถ่ายทอดสดนะครับในศึกยอดมวยไทยไฮลักซ์รีโวครับททบ5ครับ เจอกันทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้ครับ
โอ้โหเอาละครับนี่นะครับ ยังคงเปิดเกมนะครับทางด้านของ เพชรภูเขียวไม่ปล่อยโอกาสให้ทางด้านของนำโทนนี่เดินเข้าหา เอาละครับชิงเดินก่อนแล้วครับออกอาวุธก่อนซ้ายกับขวานะครับใครออกก่อนก็ดูได้เปรียบเลยครับคู่นี้ชิงกันออกครับ
คู่นี้นี่ลุ้นกันเลยครับ ประเภทซ้ายทั้งแถบซ้ายแม่นครับเพชรภูเขียว ส่วนนำโทนนี่ตื้อครับ ดุดันประเภทจับได้แล้วเขาบอกว่าตีไม่หยุดฟ้าไม่ร้องนี่ไม่ปล่อยครับแต่ตอนนี้ยังไม่โชว์ในให้เห็นเลยนะครับ ดูครับ จับดูจับได้ไหมครับมีขวางด้วยครับเพชรภูเขียว ใกล้เชือกไปนิดนึงออกอาวุธไม่ได้ครับกรรมการต้องแยกเลยนะครับ
อย่างนี้ก็สนุกแน่นะครับเพราะว่ามีลูกขวางแก้มาอย่างดีนะครับเพชรภูเขียว ทางด้านของนำโทนนี่เป็นมวยเข่าเหนียวแน่นแต่ก็ดูว่าปล้ำในก็ยังไม่ได้เปรียบวงนอกนี่ก็โดนแข้งซ้ายของเพชรภูเขียวนี่สาดเข้าใส่เนื้อเนื้อเน้นๆไหลดอกแล้วครับ
อ้าวขยับซ้ายไป ซ้ายไปอีกเพชรภูเขียว นำโทน ชื่อนำโทนต้องอย่าถอยนะนำต้องเดินขยับมาอย่าไปรอซ้ายเขา อ้าวเพชรภูเขียวซ้ายโยกเข้าไปอีก ติดเชือกเตะไหมเตะไหมยังลากซ้ายไปติดอ้าว
อาจจะชกในเกมตั้งรับเยอะก็ไม่ดีนะครับ โดนเตะไปที่ท่อนแขนด้านขวาบ่อยๆนี่แม่มันอาจจะเนี่ยครับมันอาจจะล้าได้นะครับเตะทีสองทีอาจจะทนได้ครับถ้าเกิน5ครั้งเข้าไปแล้วนี่แขนอาจจะล้าอาจจะไม่มีแรงจับนะครับ
นี่แหละครับมวยเข่านะครับมวยเข่าจะมาถอยตั้งรับนะครับปล่อยให้เพชรภูเขียวนี่เดินเบียดสาดซ้ายแต่ละดอกนี่โอ้โหเนื้อเนื้อทั้งนั้นนะครับโดนเข้าไปเยอะนะครับไม่ใช่ไม่โดนทางด้านของนำโทน แต่ว่ายังไม่รีบร้อนยังคงคุมเกมไว้ก่อนนะครับคอยมีแข้งขวาครับดักโต้คืนเป็นระยะระยะแต่ว่ามาแข้งซ้ายนี่มาแรงเหลือเกินนะครับโต้คืนมาแต่ละดอกของเพชรภูเขียว
อาวุธเยอะอาวุธเยอะเพชรภูเขียวก็มีศอกกันด้วย อ้าวนำโทน นำโทนเข้าเข้ามาเพชรภูเขียวกับการดีเหลือเกินน่ะเอาขวาไม่ได้ เพชรภูเขียวขยับอีก โยกโยกโยกออกออกมาซ้ายไปติด
เผาหัวนานมันจะสวนหมัดเลยนะครับนำโทน โอ้เตะเพลินๆนี่ต้องระวังเหมือนกันครับพักก่อนครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันยก3ครับ
1,500 ดาวนมเมจิ แล้วก็คุณณรงค์ว่องประเสริฐการด้วยนะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะครับขอให้สินค้าของท่านนี่ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าครับตามกันต่อครับยกที่3ครับเพชรภูเขียวกับนำโทนนำโทนต้องเดินแล้วครับเพราะว่า2ยกนี่มาเจอหลอกเตะแขนขวาโอ้หลายต่อหลายครั้งครับ
เรียกว่าโดนเตะเข้าไปนี่แขนนี่ล้าหมดแล้วนะครับทีมงานนี่กำชับให้เดินนะครับยกนี้บอกให้เดินอย่างเดียวแต่ว่าออกมานี่ก็ยังไม่เดินครับยังมาถอยตั้งรับโดนแข้งซ้ายโอ้ยดอกนี้นี่สถานทั้งตัวครับ
ต้องเปลี่ยนเกมครับ สองยกนี้ถอยตั้งรับครับยกนี้มาดูครับว่าเปิดเกมแล้วนี่จะทำได้ไม่ได้ครับ
ต่อยมันต้องเร็วกว่านี้เอ้าโดนอีกแล้วอ่ะ ไปรอรับแข้งทำไมอ่ะ รอก็โดนเนี่ยเอาไหนพี่ไหนเอาหมัดไปเอา
โอ้โหดูว่าเพชรภูเขียวนี่ชกสบายเลยนะครับทางด้านของนำโทนมวยเข่าแต่ปล้ำไม่ได้เอาละครับโดดแทงเข้ามาได้ทีหนึ่งพยายามจะปล้ำ
เอาละ
ดูปล้ำไม่ได้นะครับเพราะดูมีลูกขวางลูกแก้ลูกกันนี่ทำกันบ้านมาดีเหลือเกินนะครับทางด้านของเพชรภูเขียว
แต่ว่าเริ่มจะจับได้บ้างแล้วนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนี่แค่ยกที่3เท่านั้นครับ ยังมีเวลาให้กับนำโทนอีกเยอะเลยครับมาแข้งขวาโอ้โหไปเสียหลักตัวเองล้มไปอีกครับ
พอเบียดปล้ำไหนได้นี่ก็เสียงฮือก็มาเลยเอาแล้วครับมีหมัดสลับด้วยตอนนี้ต้องเดินแล้วนะครับเพราะว่ามีรู้สึกว่าจะมีอัดฉีดมาหลายกำปั้นแล้วนะครับให้กับทางด้านของนำโทน มาดูกันที่วงในถ้าปล้ำได้นี่ได้ลุ้นได้เฮกันสนุกแน่ครับ
เอาบูบูบูแล้วบูอย่างเดียวบูแล้วนำโทน เพชรภูเขียวเอา นำโทนนำโทนลูกโอ้ยวัดดวงวัดความมันมันต้องเกิดอย่างนี้
โอ้โหนี่แหละครับว่าเก็บไว้2ยกใส่ยกนี้เลยครับ โอ้โหไม่มีใครยอมใครซ้ายไปครับแข้งขวามาขวาได้ไหมผลักออกไปขยับซ้ายครับหลุดคืนยังไงครับแต่ว่าโอ้โหยังช้าไปนิดนึงครับอ้าวนำโทนช้าหน่อยช้าแต่ชัวร์ได้ครับแต่ว่าโดนไม่โดนครับโดนไปก่อนครับ
ยกนี้นี่มีหมัดมาสลับด้วยนะครับมีหมัดมีศอกทางด้านของนำโทนเอาละครับทำให้ท่านรองนี่เฮฮากันขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เพชรภูเขียวก็ไม่สนเอาละครับนี่ครับจะเริ่มจะขวางไม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่านำโทนนี่เดินเร็วเดินติดตัวขึ้นเบียดเข้าไปนี่มีศอกวงในปล้ำตีได้ไม่ได้เพชรภูเขียวพยายามจะขวางครับเอาละครับนี่แหละครับขวางสู้ขวางสู้ก็โดนนะครับแทงเข้าไป
เอาเสียบเสียบอย่างเดียวมาโอ้โหมีทุกลูกเลยนำโทนนำโทนเอาศอกสกัดอยู่เอา แม่ โรดบนเวทียกสี่
ช่วงปลายยกที่ผ่านมานำโทนก็น่าจะเห็นอะไรแล้วนะครับว่าจังหวะโดนคู่ชกโดนเข่าแล้วออกอาการไม่ดีครับพี่ลี
ครับหรือว่าต้องเดินเบียดเอาแล้วครับมีหมัดนำไปก่อนถูกต้องเลยนะครับทางด้านของนำโทนเนี่ยเพราะว่าจะเดินไปคว้าทื่อๆนะมันไม่ได้แน่เอาละครับตอนนี้มีแข้งมีหมัดนำไปก่อนเพชรภูเขียวพยายามสาดซ้ายซ้ายซ้ายโอ้โห โดนหมัดบวกเหมือนกันนะครับหน้าสะบัดไปทีเดียว
เป็นมวยจังหวะ2ที่ขยันออกอาวุธนะครับเพชรภูเขียวเบิร์นแข้งซ้ายสวยๆครับ แต่ว่านำโทนนี่โดนจนชินโดนจนชาไปแล้วนะครับ ประเภทพ่อบุญรับก่อนครับในช่วงต้นเกมเอาเดินต่อขยโยกเข้ามาซ้ายครับรับไปก่อนหมัดมาเข้าในได้ไหมเข้าในได้ไหมครับยังตีไม่ค่อยชัดเจนครับเจอลูกขวางเจอลูกขวางไว้เนี่ยครับตั้งกำแพงขวางไว้เลยครับ
เพชรภูเขียวก็เตะเยอะนะครับแต่ว่า นำโทนยังไม่ยุบอ่ะเอานำโทนต้องเข้าในเอาไหนดิ มุดมุดเอาป้องเอาโดนหมัดอีกแล้ว อย่าหมดแรงนะอย่าหมดแรงนะเพชรภูเขียวเตะได้เตะไปนำโทนมาล็อกแล้ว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 ล็อกล็อกพาไม่ผ่าไม่ปล่อยเอาล็อกแล้ว
โอ้โหพอล็อกได้นี่คล้องได้นี่น่ากลัวเลยนะครับทางด้านของนำโทนแต่ว่ายังทำได้ไม่ต่อเนื่องนะครับถ้าอยู่นอกนี่โดนแข้งซ้ายโอ้หยุดเลยครับดอกนี้โดนเข้าไปเอาเลยครับเริ่มคึกคักขึ้นมาอีกแล้วนะครับเพชรภูเขียว ขยับเข้าไปโอ้ยไหวไม่ไหวครับเรียบร้อยนี่แหละครับรับเยอะครับไม่เดินเบียดเดินชนเข้าไปนะครับ
โอ้โหโดนเตะย้ำไปที่เดิมครับจบยก4ครับ ต้นยกนี่ทำมีเฮเลยนะครับ ก็เป็นเพชรภูเขียวหจก.กรุ๊ปกรุ๊ปสุทธิครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์นำโทโรงเรียนกระเทียมวิทยาครับยกที่4ครับ เตะแขนขวาครับ ก็ย้ำไปที่เดิมครับตั้งแต่ยก2แล้วครับยก3โดนอีกยก4ย้ำไปอีกครับ เนี่ยแหละครับ รับเยอะครับ เหตุมาจากการรับเยอะครับดูภาพช้าก่อนครับเบิ้ลมาครับ เห็นเตะซ้ายแบบนี้นึกถึงบุญหลงเลยนะพี่ลี
โอ้โหซ้ายนี่เนื้อเนื้อเลยแล้วก็เรียกว่าโดนสะสมนะครับตั้งแต่ยกต้นๆนะครับยกต้นๆนี่ไปยืนรับเยอะดูครับเหมือนล่อเป้าเลยนะครับยก
ครับ
นี้
โดนไปที่เดิมเลยครับ ท่อนแขนด้านขวาครับ ดู ย้ำไปครับไม่ไหวครับทิ้งตัว เพชรภูเขียวก็ชนะน็อกไปครับยก4แล้วก็คู่ต่อไปวัฒนากับนาบิวครับ คู่ต่อไปได้ดูของดีเลยครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวครับกลับมาดูคู่รองกัน